เดี๋ยวเรามายืนชมวิวกันสักครู่นะครับ ภูทับเบิกเป็นจุดชมทะเลหมอกที่สวยงามและอลังการอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งมีสายหมอกคล้อยคลอเคลียตามไหล่เขาให้ได้ชมกันแทบทุกจุด ทั้งที่หน้าที่พักบริเวณจุดกางเต็นท์จุดชมวิวจุดหน้าผาหรือว่าเป็นจุดวัดอุณหภูมิหอดูดาว โดยเฉพาะหากมาในช่วงหน้าฝนประมาณเดือนมิถุนายนถึงตุลาคม มักจะพบเห็นทะเลหมอกได้ง่ายกว่าหน้าหนาว บางคนนะครับก็อาจจะเข้าใจว่ามาเที่ยวภูทับเบิกในช่วงหน้าหนาวจะได้ชมทะเลหมอกนะครับผม แต่ถ้าจะชมทะเลหมอกในช่วงหน้าหนาวเนี่ยควรจะไปภาคเหนือดีกว่านะครับ แถวแถวเชียงรายเชียงใหม่เนาะก็จะเห็นทะเลหมอกได้สวยงามกว่าภูทับเบิก ส่วนภูทับเบิกเนี่ยควรจะมาชมทะเลหมอกกันในช่วงหน้าฝนถึงต้นหนาวนะครับ ในช่วงที่ผมมาเนี่ยก็เป็นปลายฝนต้นหนาวเนาะก็จะมีหมอกบ้างเล็กน้อยนะครับผมจะมีความสวยงามเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมแล้วกัน เพราะว่าผมมาในช่วงตอนปลายฝนต้นหนาว ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นจุดชมวิวนะครับผมแถวนี้ก็ด้านล่างจะเป็นพวกแปลง พวกกะหล่ำปีนะครับผมหรือไม่ก็ปลูกเป็นพวกเขาเรียกเป็นแครอทแคะนะครับผมแล้วก็จะมีพวกร้านกาแฟให้เราได้นั่งดื่มนะครับ ก็ ผมยังไม่สามารถจะเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมได้เนาะก็ต้องคอยไปก่อน ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่วัดป่าภูทับเบิกนะครับ วัดป่าแห่งนี้ก็มีความสำคัญเนาะที่เมื่อก่อนเนี่ยเขามาทำการเก็บน้ำค้างกลางหาวเพื่อเอาไปทำพระราชพิธีมงคลนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมกันอีกทีหนึ่งตอนนี้เราก็มาชมภาพอันสวยงามกันก่อนนะครับผมดูภูเขาก้อนเมฆที่ไหลเคลื่อนคล้อยตามไปนะครับ ผมถ่ายวิดีโอเนี่ยถ่ายเป็นแบบ time lapse เนาะมันก็จะได้เห็นเป็นก้อนเมฆวิ่งให้เราได้ดูได้สวยงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศ ทางขึ้นมาภูทับเบิกนะครับ ก็จะมีเป็นโค้งตัว S เนี่ยอยู่หลายจุดพอสมควรนะครับผม ฉะนั้นขับมาก็ต้องระวังนะครับ ก็ ไม่ต้องขับเร็วนะครับผม ถ้าจะมาก็ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อยู่ประมาณนี้ครับผม แต่ถ้าเจอรถคันหน้านะครับผมที่เขาขับช้าเนี่ย เราก็ต้องตามเข้ามานะครับ เพราะว่าจังหวะมันจะไม่มีให้เราแซงเลยนะครับผม จังหวะว่างๆนี่จะยากมาก ส่วนวันที่ผมมานั้น ไม่มีฝนนะครับผมฟ้าแจ่มใสเลยครับเลยหมอกตอนนี้ยังไม่มีนะครับไม่แน่ว่าใจไม่แน่ใจว่าตอนช่วงเย็นๆนั้นจะมีหมอกหรือเปล่า ก็ที่พักที่ผมจองไว้นะครับตอนนี้ผมมาถึงประมาณ สิบโมงเช้านะครับ ก็คือที่พักก็ยังไม่เรียบร้อยก็คือคนที่พักอยู่ก่อนแล้วก็ยังไม่เช็คเอาท์นะครับผมเดี๋ยวเราก็เช็คเอาท์แล้วเราค่อยอ่าไป อ่ากลับไปที่โรงแรมที่รีสอร์ทเนาะตอนประมาณสักบ่ายสองช่วงค่าเวลาวันนี้เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่วัดป่าภูทับเบิกนะครับวัดป่าภูทับเบิกก็มีประวัติอันยาวนานเป็นที่ศรัทธาของชาวเขาแถวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวและไปทำบุญกันที่วัดป่าภูทับเบิกกันครับผม เข้ามานะครับผมก็ทางซ้ายต้องสังเกตป้ายดีๆจะมีเขียนไว้ว่าเป็นที่จอดรถนะครับผมแต่ที่จอดรถนี้ก็มีจำกัดนะครับและค่อนข้างที่จะจอดลำบากพอสมควรนะครับดังนั้นเพื่อนๆมาก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่า จอดลาดทางเอียงนะครับผมจะต้องใส่เบรกมือแรงๆหน่อยนะครับผมไม่งั้นรถจะไหลได้ นี่ครับภายในบรรยากาศทางเข้าวัดก็จะเป็นต้นไผ่แล้วก็ทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นห้องน้ำ ทางด้านขวาจะขึ้นไปทางวัดนะครับ ตรงด้านนี้นะครับเขาก็จะมีอาหารขายเป็นพวกมาม่าเนาะกึ่งสำเร็จรูปแล้วก็มีเป็น บัวหิมะขายด้วย อยู่ที่สี่โลหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็มีน้องหมาสองตัว <laughs> นอนเฝ้าร้านอยู่นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศที่จะขึ้นไป บนวัดนะครับก็ก็จะมีของกินขนมกินอยู่ แล้วก็มี ลอตเตอรี่ขายด้วยนะครับผม ทางขึ้นไปก็จะเป็นทาง ลาดชันนะครับผมแต่ก็เดินสะดวกสบายหน่อยเนาะไม่ลำบาก ก็มีคำแนะนำอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่จะมาภูทับเบิกนะครับผม ก็ควรจะเติมน้ำมันที่ ในตัวเมืองกำแพงเพชรหรือแถวๆเขาค้อก็ได้นะครับผมเพราะว่า ถึงสามแยกที่จะเลี้ยวซ้ายมาภูทับเบิกเนี่ยนะครับ ไฟแดงนะครับก็จะมีเซเว่นอยู่ เซเว่นเดียวนะครับเรียกว่าเซเว่นภูทับเบิกนะครับผมตรงนั้นก็ จะตรงกันข้ามกับปั๊มน้ำมัน พี ที นะครับผมก็สามารถไปเติมกันก่อนได้นะครับ เพราะว่าพอขึ้นภูทับเบิกมาแล้วเนี่ย จะไม่มีปั๊มน้ำมันนะครับมันจะมีเป็นปั๊มน้ำมันหลอดนะครับผม <laughs> น้ำมันมันอาจจะ มีคุณภาพหรือไม่ได้คุณภาพอันนี้ผมไม่รู้เนาะ ก็เติมกันมาก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาเที่ยวภูทับเบิกกันไม่งั้นแย่นะครับเพราะคนภูทับเบิกเนี่ยไม่มีปั๊มน้ำมันนะครับผม ตรงจุดนี้นะครับก็เป็น ทางชันลาดลงไปนะครับผมเนี่ย ผมว่าน่าน่าสามารถจะเล่นเป็นฟอร์มูล่ามงเหมือนที่ ดอยปุยได้เนาะ <laughs> ฟอร์มูล่ามงดอยปุยหรือว่าเล่นสเก็ตนี่ น่าจะสนุกดีนะครับทางลงอย่างนี้เป็นทางตรงด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดป่า ภูทับเบิกนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็น รูปปั้นช้างนะครับผม นี่ก็จะมีรูปปั้นช้าง นี่ครับทุกวัดที่ต้องมีก็คือ ลอตเตอรี่นะครับเสี่ยงโชค <laughs> โอ้รางวัลที่หนึ่งก็คือที่ภูเขานี้เนาะ นี่มีน้องหมาน่ารัก นอนอยู่สามตัวเรียงกันเลย <laughs> มีหนึ่งแดงสองดำ ตัวนี้ได้นอนบนเตียงเลย ส่วนใหญ่ก็จะเห็นปั้นเป็นรูปช้างนะครับวัดนี้ มีรูปช้างเยอะมาก ตรงนี้เห็นเป็นปล่องควันขึ้นไปอยู่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เป็นจุดอะไรเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับว่าตรงนี้เขาทำอะไร ที่เราเห็นควันอยู่เมื่อสักครู่นะครับตรงนี้ก็เป็นจุด เครื่องปั่นไฟนะครับผมที่วัดเขาใช้เครื่องปั่นไฟใช้เองนะครับผม ก็ใช้น้ำมันนะครับผม จุดทางนี้ขึ้นไปนะครับก็น่าจะเป็น กุฏิวัดนะครับผม แล้วเราขึ้นไปชม กุฏิวัดวัดป่า ภูทับเบิกกันว่า อ่าเป็นอย่างไรนะครับผม ที่นี่เขาก็จะเป็น ทำเป็นเหมือน บ้านเหมือนรีสอร์ทนะครับผม ทาด้วยสีเขียวอมฟ้าหลังคาสีน้ำเงินนะครับผมก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะ อ่าเราก็เห็นเจดีย์ วัดป่าภูทับเบิกกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าเป็น เจดีย์อะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มีหลวงพ่อ ปั้นเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อองค์สีทองอยู่องค์หนึ่งเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันครับ ด้านหน้านะครับเขาก็จะมีที่ไว้สำหรับนั่งรอนะครับส่วนถ้าใครไม่ได้ขึ้นไปข้างบนก็นั่งรอเพื่อนได้นะครับผมอยู่แถว แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาก็จะปั้นเป็นพญานาคเก้าเศียรนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ ข้างบนก็จะเป็นพระธาตุนะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันตอนนี้ก็ยังมีการบูรณะก่อสร้างอยู่นะครับก็ยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับเขาก็ ยังก่อสร้างกันอยู่นะครับผมยังไม่แล้วเสร็จนะครับผม แต่ก็สร้างไว้สวยงามนะครับตอนนี้เขาเพ้นเพ้นสีนะครับผม ก็เพ้นสี อ่ะ ตัว อ่าละครตัวตำนานต่างๆนะครับผมเป็นกินรี หรือว่าเป็นครุฑเป็นอะไรนะครับอันนี้ก็จะเห็นเป็นครุฑหน้าเสือเนาะ ก็แปลกดีนะครับ แต่ว่าเขาพ้นอ่าเขาพ่นสีนะครับผม เพ้นตรงฐาน ลักษณะจะเหมือนเป็นดอกบัวเนาะแต่ก็เขาจะเล่นสีไล่เป็นระดับนะครับสีม่วงสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองอ่อนมา สวยงามดีนะครับผม แล้วก็องค์พญานาคเก้าเศียรนะครับเขาก็จะมีอยู่สองตนนะครับผม องค์ของพญานาคก็จะยาวขึ้นมาถึงข้างบนเลยนะครับผมเนี่ย นี่ครับ ก็จะเป็น องค์พญานาคที่ยาวไปถึงด้านบนเลยครับผมไปถึงองค์เจดีย์ข้างบนเลยครับผม เขาก็จะปั้นเป็นองค์เทพต่างๆนะครับผมตามตำนาน ของไทยเราเนาะ ทั้งของไทยทั้งของพราหมณ์อินเดียก็รวมๆกันอยู่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ที่วัดแห่งนี้นะครับเขาก็จะมีศิลปะแล้วก็มีการจัดทำรูปปั้นต่างๆที่ไม่เหมือนวัดอื่นเลย
อันนี้ข้างบนนะครับก็ยังเป็นจะเป็นมหาเจดีย์นะครับ แต่ก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าจะสร้างเสร็จเมื่อไหร่นะครับผม
ถ้าเราอยู่ที่ภูทับเบิกแล้วเรามองมาทางนี้นะครับ เราจะเห็นเจดีย์อันเนี้ยโดดเด่นแต่ไกลเลย
อันนี้ก็เป็น องค์พญานาคอยู่นะครับ ที่เราเห็นเมื่อ สักครู่ตอนข้างล่างนะครับผม นี่ครับพญานาคหางของพญานาคก็น่าจะ ม้วนไปอยู่รวมกันนะครับ ทั้งสองทั้งสองตนนะครับผม เขาก็จะปั้นเป็นกินรีเนาะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็น ไปดูอีกรูปหนึ่งนะครับผม อันนี้จะเป็นครุฑนะครับผม ก็เป็นครุฑพนมมือ สีทอง สวยงามมากเลยครับผม ตรงนี้ก็เป็นส่วนหางของพญานาคนะครับ ที่ผมได้บอกเมื่อสักครู่นี้มาบรรจบกันอยู่ตรงนี้ แล้วที่กำลังปั้นอยู่นี้นะครับ ก็คงจะเป็น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ มาประดิษฐานอยู่ตรงนี้ แล้วด้านข้างขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็จะมีปั้นเป็นองค์ครุฑพนมมืออยู่ทางนี้นะครับ หันหน้าไปทาง องค์พระพุทธเจ้านะครับผม นี่ก็เป็นมหาเจดีย์นะครับ แต่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผม อันนี้อยู่ข้างบนเพื่อนๆเห็นว่านี่ไม่ได้ถ่ายเป็น time lapse นะครับ ก็จะเห็นว่าเมฆข้างบนนี่เป็นก้อนเมฆที่วิ่งเร็วมากเลยนะครับผม ถ้าตั้งกล้องถ่าย time lapse นี้น่าจะสวยงามพอสมควรเลยทีเดียว ที่นี่เขาก็ยังมีเป็นอีกจุดอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมจุดที่เขามีพระพุทธรูปที่ปั้นเสร็จแล้ว แล้วให้เราไปกราบสักการะบูชากันได้ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปครับ จากตรงนี้นะครับมองไปข้างล่างที่นิ้วผมชี้อยู่เนี่ย ก็จะเป็นหุบเขาช่วงอยู่แถวแถวภูทับเบิกนะครับผมข้างล่างก็จะเป็น พวกไร่พวกไร่กะหล่ำอะไรของพวก ชาวเขาที่หมู่ชาวบ้านแถวนี้เนาะเขาปลูก เป็นพวกกะหล่ำหรือพืชพันธุ์ผลไม้เอาไว้จำหน่ายเอาไว้ขายกัน ตรงนี้ก็เป็นทางลงจาก มหาเจดีย์นะครับ ก็จะเห็นว่า มีปั้นเป็น ตัวละครในตำนานเนาะเป็นเทพในตำนาน ในส่วนองค์ที่ พระที่ยืนอยู่ตรงด้านนี้นะครับ ที่ผมชี้ให้เพื่อนๆดูก็คือ อถามข้อมูลว่าเป็นท่านเป็นเจ้าอาวาสของวัดนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ผม สามารถที่จะไปกราบสักการะบูชา มีพระมีเทพต่างๆ อยู่ทางด้านนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมกัน ก็ที่เห็นอยู่ทางด้านบนนะครับ ก็คงเป็นพระสังกัจจายนะครับ ผม มาประดิษฐานอยู่ตรงนี้ด้วย ใกล้ๆกับองค์ มหาเจดีย์เลย นี่นะครับวัดป่าภูทับเบิกนะครับ กิโลเมตรที่สูงนะที่ศูนย์นะครับผมห่างจากกรุงเทพมหานครอยู่ที่ สี่ร้อยสิบสาม กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเป็นจุดขอพรนะครับ จุดขอพรถ้าเกิดว่า ได้ดังสมดังตั้งใจนะครับ ถ้าขอได้ รูปของของก็จะดังนะครับผม นี่ครับตอนนี้เสียงก็เริ่มดังแล้วแสดงว่าขอรางวัลที่หนึ่งไว้ <laughs> อ่าอัศจรรย์ดีนะครับผม เสียงเริ่มดังขึ้นดังขึ้นนะครับผม จุดนี้นะครับก็มีพญานาคเก้าเสียงอยู่สองตนเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปสักการะบูชาด้านในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ด้านหน้าก็มีองค์พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่หนึ่ง รูปนะครับผม ตรงนี้ก็สามารถจะจารึกแผ่นทองบรรจุอุโบสถนะครับทำบุญอยู่ที่แผ่นละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับผมร่วมกันทำบุญ ด้านในนะครับผมก็จะมีรูปหลวงพ่ออยู่ต่างๆมากมายก็มี น่าจะเป็นพระแก้วมรกตแล้วก็สอบถามทาง แม่ชีนะครับ ท่านบอกว่าหลวงพ่อองค์ใหญ่นี่ชื่อว่าหลวงพ่อวัชระนะครับผม ท่านก็ มีความสวยงามมากเลยนะครับผมนี่ เป็นพระที่สวยงามมากเลยครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นศิลปะแบบทางไหนนะครับผม ตรงนี้ก็มีคาถาบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับผม นี่ก็ เอาไปท่องกันได้นะครับคำบูชาพระสารีริกธาตุ ตรงนี้ก็จะมีเป็นตู้ถวายปัจจัยสร้าง องค์พระมหาเจดีย์กันเนาะ เราก็มาช่วยกันทำบุญมาเที่ยวภูทับเบิกแล้ว ก็มาช่วยกันทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ให้สัตว์เพื่อนร่วมโลกด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ถ่ายจากทางด้านข้างของหลวงพ่อวัชระนะครับผม สวยงามมากเลยครับผม ตรงนี้ก็มีพระโพธิสัตว์กวนอิมอยู่ด้วยนะครับผม แล้วก็มีพระอัครสาวกต่างๆนะครับ มายืนอยู่ทางนี้ ทำบุญเสร็จแล้วเราออกไปชมบรรยากาศ ด้านนอกกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง
ทางที่จะเข้ามาที่วัดป่าภูทับเบิกนะครับ ก็ค่อนข้างจะเล็กจะเป็นซอยเล็กๆนะครับ บางทีก็ต้องเลี่ยงหลบกันเนาะบางช่วงอาจจะต้องหลีกเลี่ยงกันทีเพราะว่าจะมีรถของชาวบ้านนะครับ จอดอยู่หน้าบ้านทำให้การจราจรติดขัดในบางช่วง
ข้างบนนะครับค่อนข้างจะลมเย็นเลยทีเดียวนะครับผมพัดโกรกอยู่ตลอด เย็นสบายเหมือนเปิดแอร์เลยครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมสวนทางด้านบนกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับก็จะเป็นบันไดนะครับสองข้างเขาก็จะปลูกดอกไม้สีเหลือง น่าจะเป็นดอกดาวเรืองหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะสีแปลกๆนะครับ แล้วก็จะมีเป็นอ่าพวงมาลัยนะครับผมเขาก็จะมาถวายพวงมาลัยกันตรงที่ราวสะพานนะครับผมนี่เยอะแยะเลยเขาก็จะเอาพวงมาลัยมาถวายกันไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีรูปปั้นช้างองค์ใหญ่อยู่นะครับรูปปั้นช้างตัวใหญ่มากตรงนี้ เราก็มาสามารถขอพรขอชัยกันได้เนาะข้างในนะครับเขาก็ทำเป็นสวนสงบร่มเย็นแต่งด้วยดอกไม้เมืองหนาวเนาะแล้วก็ทางด้านขวานี่เขาก็กำลังสร้างอยู่นะครับแต่ไม่แน่ใจว่ากำลังสร้างเป็นอะไร ตรงนี้นะครับก็มีพระโพธิสัตว์แม่กวนอิมนะครับมาประดิษฐานอยู่ ก็สามารถมาขอพรขอชัยกันได้ด้วยนะครับตรงนี้ พระแม่ท่านเป็นพระแม่ที่เมตตาเป็นโพธิสัตว์ที่เมตตาต่อมวลมนุษยชาติเราอย่างสูงนะครับผม เขาก็จะถวายพวงมาลัยอยู่ตามราวบันไดนี่ครับ มีถวายตลอดเลยครับเต็มสุดบันไดเลย แล้วก็มีน้องหมาเฝ้าอยู่ตัวหนึ่ง <laughs> ดิกกี้ ไม่ใช่ <laughs> เรียกแล้วไม่หันแสดงว่าไม่ใช่ชื่อดิกกี้ แล้วด้านหลังสุดนะครับก็จะมีระฆังให้เราได้ตีนะครับแล้วก็จะมีเป็นสวนเป็นบ่อน้ำพุอยู่ทางด้านหลังนะครับผมนี่มีน้ำพุอยู่ทางด้านหลังติดกับทางอ่าพระมหาเจดีย์ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผม ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีชื่อนะครับเขาเขียนไว้ว่าคือพญามงคลเพชรนะครับผมหรือว่าพญาช้างเผือกโพธิสัตว์นะครับผมก็สามารถมาบนบานศาลกล่าวกันได้นะครับผมตรงนี้นะครับเขาเขียนไว้ว่าเป็นสถานที่รับน้ำฟ้ากลางหาวนะครับผมเพื่อนำไปรวมเป็นน้ำเพชรนะครับน้ำเกล้านะครับผมอ่าซึ่งเอาไว้ถวายเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในพระราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาตอนครบหกรอบ ห้า ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดป่าภูทับเบิกนะครับผม ก็มีสิ่งสวยงามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรามาสักการะบูชา ก็เป็นวัดที่เงียบสงบดีนะครับผม ใครมาเที่ยวภูทับเบิกนะครับ ก็เลยมาสักการะบูชามาทำบุญกันที่วัดป่าภูทับเบิกนะครับ ก็ไม่ไกลกันมากสักเท่าไหร่นะครับผมสามารถมาได้รถมาถึงนะครับผมมาถึงก็มีที่จอดที่ผมถ่ายให้ดูในตอนแรกเนาะไปไหนมาไหนกันก็แวะทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับผม ก็คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมจะไปรีวิวที่รีสอร์ทที่ผมพักว่าบรรยากาศจะสวยงามขนาดไหนนะครับผมรีสอร์ทที่ผมไปพักเนี่ยชื่อว่า เดอะมง รีสอร์ทภูทับเบิกนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้ากับ CHAINAT on tour คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สำหรับคลิปภูทับเบิกนะครับ ก็ยังมีอีก สอง คลิปนะครับผม คลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปชมรีสอร์ท เดอะมงรีสอร์ทภูทับเบิกนะครับ แล้วก็ไปชมบรรยากาศยามเย็นที่หมู่บ้านภูทับเบิกนั้น มีอะไรจำหน่ายมีอะไรขายกันบ้าง และบรรยากาศเป็นเช่นไร แล้วก็อีกหนึ่งคลิปจะเป็นคลิปที่ผมพาเพื่อนๆไปชมทะเลหมอกในตอนเช้ากัน ก็ขอฝากติดตามผลงานติดตามชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ